ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดตค่ะ
มาถึงช่วง Speed Choice หรือช่วงหยุดความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณทำความรู้จักกับสาวๆของคุณวนตั้งแต่บอลนะครับผมมาถึงแตงโมเก้าอี้จะหมุนอัตโนมัตินะครับ ทีละคนทีละคนจนครบ สาม คนภายใน สิบห้า วินาที ถูกใจคนไหนก็เก็บไว้ไม่ถูกใจคนไหนที่สุด ก็หยุดความสัมพันธ์ไปก่อน หนึ่ง คนในรอบนี้
ค่ะ
ขอเชิญสาวๆเลยนะครับ ทีมบอลน้องเคนเนธอันอันและเดือนครับ
ต่อไปค่ะทีมคุณโด่งนะคะขอเชิญคุณมีนคุณกิฟต์และคุณส้มโอค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรจะปานนั้น ดึงหน้าทำไมอ่ะ
ทีมคุณต๊อบนะครับ ปุยฝ้าย โอนลี่และแอนนาครับ
สุดท้ายค่ะทีมคุณแตงโมขอเชิญคุณซีเกมคุณสมายและคุณปุ๊กติ๊กค่ะ
เดี๋ยวก่อนเฟิร์น
อะไรพี่
แล้ว น้องแอนนานี่เขาจะคุยรู้เรื่องเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอนนามันคือเมื่อกี้องไปแล้วใช่ไหมลูก
อ่ะเมื่อกี้หนูแค่แบบทำให้ผู้ชายรู้ว่าหนูใส่และซิงซิงอ่อนต่อโลกอยู่ค่ะ
เออ
อ่ะในรอบนี้นะเราจะให้คุณสนทนาครับกับ The Choice ทั้ง สี่ ท่านนะครับ คนละ สิบห้า วินาทีนะครับทีมใครทีมนั้นนะครับเก้าอี้จะหมุนอัตโนมัติ ก็ลองทำความรู้จักกันดูเริ่มครับ
ทำไมถึงเลือกมาอยู่กับพี่บอลคะ
หนูอยากดูแลพี่บอลค่ะ
แล้วผู้ชายนี่ชอบเออไทยหรือเกาหลีครับ
ไทยค่ะ
ชอบทานอาหารอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ชอบทานอาหารไทยๆอะค่ะ
อาหารไทยๆเหรอครับ
ปกติเป็นคนสนุกสนานหรือเปล่าครับ
สนุกสนานค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ดุหรือเปล่า
ไม่ดุค่ะ
ถ้าจะไปออกเดทกับพี่โด่งแบบไปค้างคืนอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
สองคืนสามวันก็ได้เหรอครับ
ได้ค่ะ
โอ้เออคือไปได้เลยทุกที่ต่างประเทศก็ไปได้
ค่ะไปได้ทุกที่ค่ะถ้ามีพี่โด่ง
สวัสดีครับน้องปุยฝ้ายน้องปุยฝ้ายชอบกิน ข้าวข้างทางหรือว่ากินในร้านอาหารครับ
ได้ทุกที่ค่ะที่มีพี่ต๊อบ
โอ้ยจริงเหรอครับน้องปุยฝ้ายครับเป็นแฟนพี่ต๊อบได้ไหมครับ
เป็นได้ค่ะพี่ต๊อบสเปคเลยค่ะ
โอ้เมื่อวานเราไปออกกำลังกายด้วยกันได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ทำไมถึงชื่อซีเกมอะครับ
คุณแม่ตั้งให้ค่ะ
ชอบชอบกีฬาอะไรมากที่สุดคะ
ชอบกีฬา extreme ค่ะ
ไปชอบไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุดคะ
ได้ทุกที่ที่มีพี่แตงโม
ชอบไปประเทศอะไรคะ
คิดว่าเสน่ห์ของตัวเองคืออะไรคะ
ดวงตาค่ะ
ดวงตาเหรอคะแล้วเออเราชอบเลี้ยงสัตว์อะไรครับ
อันชอบสุนัขพิทบูค่ะ
อ๋อพิทบูเหรอครับแล้วเลี้ยงกี่ตัวคะ
เลี้ยงเป็นฟาร์มเลยค่ะพี่บอล
อ๋อเป็นฟาร์มเลยเหรอครับ
สนใจมาเลี้ยงดูด้วยกันไหมคะ
ได้ครับผมอยากจะไปเลี้ยง
ระหว่างโลกกับดวงจันทร์ชอบผิวแบบไหน
มักดวงจันทร์ครับผม
โอ้ยแสดงว่ามักผิวคุกค่ะ
แม่เหรอครับเป็นคนจริงใจวะครับ
โอ้ยจริงใจหลายหลาย
ยังบริสุทธิ์อยู่บ่
โอ้ยบริสุทธิ์จ้า
โอ้ยบริสุทธิ์พุทธพองได้บ่
โอ้ยบริสุทธิ์เลย
เคยไปเที่ยวกับผู้ชายเหรอบ่
บ่เคยสิไปกับพระเจ้านี่ล่ะ
หัวใจหนูเลือกพี่แล้วหัวใจพี่เลือกหนูปะคะ
เลือกค่ะเอ้ยแล้วเธอว่างๆวันไหนไปออกกำลังกายด้วยกันได้ไหมครับ
ยินดีค่ะคนอย่างพี่ไม่ใช่เรียกว่าแฟนเรียกว่าสามีในอนาคตค่ะ
อืมจะดีเหรอ
จะดีค่ะ
ชอบกินข้าวขาหมูหรือว่าชอบกินหมูย่างครับ
ทุกอย่างที่พี่ป้อนมาล่ะค่ะ
พี่แตงโมคะถึงหนูจะความสวยเนี่ยมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ความทะเลนของหนูเนี่ยมีเต็มร้อยนะคะ
โอ้ยังไงก็ได้ค่ะตายเราไปไหน
อะไปไหนก็ได้ไปไหนก็ได้จริงๆไปแตงโมอยู่นั่นแหละเราไปได้ไปต้องไปเลย
โอ้ย
พี่แตงโมคะวันนี้นะคะให้เลือกหนูแล้วก็เด็กกับหนูหนูจะทำให้พี่มีความสุขตลอดทั้งวันได้ก็ทั้งคืนแน่นอนค่ะ
ทำทำพี่ไหม
ชอบกีฬาอะไรมากที่สุดครับ
เอ่อชอบทุกอย่างค่ะพี่บอลชอบกินอาหารรสจัดหรือรสเอ่อรสแบบไหนคะ
กลางๆครับเผ็ดกลางๆ
งั้นเราไปกินด้วยกันนะคะอย่าเดินทางไม่กิน
ได้เลยครับผม
ทำอะไรให้พี่โด่งมีความสุขครับถ้าเกิดเราได้อยู่ด้วยกันตลอดสามคืนสี่วัน
พาไปเที่ยวทะเลค่ะ
อ๋อชอบเที่ยวทะเลเหรอครับ
ชอบเที่ยวทะเลค่ะ
แล้วภูเขาชอบไหมครับ
ไม่ชอบค่ะ
แล้วเวลาที่เอ่อเราออกกำลังกายเนี่ยชอบบริหารส่วนไหนมากที่สุดครับ
บริหารท้องกับเอวค่ะ
ทำไมอะครับทำไมครับ
ดีค่ะ
โอ้
พี่เคยแอบรักใครข้างเดียวไหมคะ
เคยครับ
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีฮะ
ถ้าพี่ทิ้งหนูพี่จะคิดว่าหนูรู้สึกยังไงคะ
เสียใจครับ
แล้วหนูจะเสียใจนะคะถ้าพี่ไม่เลือกหนู
โอ้ย คนถามไม่ออกแล้วชอบ
ถ้าให้เลือกได้อยากพาพี่ไปเที่ยวที่ไหนครับ
ไปเที่ยวทะเลค่ะแล้วถ้าเกิดเราไปเที่ยวทะเลกันพี่แตงโมอยากให้หนูใส่บิกินี่สีอะไรคะ
อ่าสีอะไรพี่ก็ไม่สนใจนะฮะแต่อยากให้ใส่ทูพีซครับผม และอยากทำกิจกรรมอะไรนอกเหนือจากว่ายน้ำครับ
ถ่ายรูปค่ะชอบถ่ายรูป
ชอบ outdoor หรือ indoor ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวๆและ The Choice ของเราด้วยครับ
เหมือนโดนมัดมัดมัดมือชกยังไงไม่รู้นะเมื่อกี้คำถามเมื่อกี้
คำถามนี้ก็ชวนคิดไปด้วยนะอยากให้หนูใส่บิกินี่สีอะไร
ไม่ใส่บิกินี่แต่อยากให้ใส่ทูพีซเขาพูดชัดเจนมาก
ใช่แต่คุณต๊อบคำถามไม่ออกเลยเหรอสุดท้าย
เออไปไม่เป็น
ออกเลยฮะโดน
เขาบอกถ้าเกิดคุณไม่เลือกเขาก็เสียใจนะ
เหมือนมัดมือชกเลยฮะ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเรียกสาวๆกลับมาอีกครั้งกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาดูว่าคนไหนที่คุณจะหยุดความสัมพันธ์ด้วยแต่ทีมนี้น่าจะยากสุดนะทีมบอลขอเชิญเคนเนตอันอันและเดือนครับ ครับ
เดือนเชิญด้านนี้ค่ะ
คนไหนครับที่คุณจะหยุดความสัมพันธ์ด้วยและเพราะอะไร
ใครดีคะ
จริงจริงๆไม่อยากใจร้ายเลยนะแต่ว่าขอเลือกเอ่อ เอาเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ยังไม่ค่อยตรงกันที่สุดก็เอาเป็นน้อง อันอันแล้วกันนะครับ
คุณอันอัน
อ่าวันท่านสองสาวลงก่อนนะครับเชิญครับเดี๋ยวเจอกันรอบหน้าอันอันครับคุณมีอะไรจะบอกคุณบอลไหมครับ
พี่บอลจะเสียใจนะคะถ้าไม่เลือกอัน
นี่
เชิญครับ
เชิญค่ะ
สาวพริตตี้คนนี้น่าเฉี่ยวมากๆเลยนะคะแล้วเราเลือกใครคะ
เลือกพี่บอลค่ะ
อ่ะเอาเป็นว่าฝากอะไรถึงพี่บอลหน่อยค่ะ
พี่บอลคะส่วนมากผู้ชายเท่ๆอ่ะเลี้ยงพิทบูนะคะแต่เอ๊ะทำไมพี่บอลชอบหมาเล็กล่ะคะหรือว่าพี่บอลน่ะสองซิมปะคะ
อ่ะทีมโด่งเลย
ทีมโด่งขอเชิญคุณมีนคุณกิฟต์และคุณส้มโอค่ะ เชิญค่ะคุณส้มโอนี้ค่ะคุณมีนทางนู้น
โด่งครับ
ครับ
ผมรู้ว่าคุณไม่เอาคุณกิฟต์ออกหรอกใช่ไหม
เออไม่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 ชี้ทางค่ะไม่ชี้ทาง
คิดว่าไม่ออกไงเขาบอกว่าผมรู้ว่าคุณไม่เอาออกหรอกใช่ไหม
ยิ่งพูดเขายิ่งเอาออก
แต่ที่ผมเป็น
บ้านเท้าเอา
เป็นอะไรที่เลือกยากเหมือนกันนะครับมันคุยแล้วมันลงตัวมันลงล็อกเกือบทุกคนเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดต้องเลือกคนหนึ่งก็ขอตัดความสัมพันธ์กับ น้องส้มโอครับ
ส้มโอ
น้องส้มโอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวส้มโอบอกว่ามันลงไปได้ไหม
โอ๊ยตายแล้วสวยไม่ได้หน้าแปลกตลอด
อ้าวจ้าลงมาสองสาว ไอ้บอยไอ้ส้มโออยู่ครับ คุยกันแล้วมันไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่คุณว่าไงครับส้มโอครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะส้มโอก็จะยังรักพี่โด่งอยู่นะคะ
โอ้ พอพอพูดพอพูดแบบนี้ปุ๊บลงล็อกเลยไหม
ครับทำให้ผมรู้สึกผิดเลยทีเดียวครับ
อ้าวเชิญขอบคุณครับ
สาวตาโตแก้มป่องสูงชะลูดมากๆเลยนะคะหุ่นนางแบบขนาดนี้น่ารักแต่ว่าโดนตัดความสัมพันธ์ฝากอะไรถึงพี่โด่งเลยค่ะที่เขาไม่ยอมเลือกเราอ่ะ
ฝากถึงพี่โด่งนะคะส้มโอลูกนี้ทั้งหวานทั้งกรอบพี่โด่งพลาดแล้วค่ะที่ไม่ได้ลิ้มลองส้มโอลูกนี้
ทีมที่ผมสงสารสุดน้องปุยฝ้ายโอลี่และแอนนา
นี่ลูกแอนนา
อ้าวต๊อบครับโอ้คุณหยุดความสัมพันธ์ใครเขาก็เสียใจกันหมดเลยเนาะ
ใช่ครับผม
แต่มันต้องหยุด
แต่มันก็ต้องหยุดนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบจู่โจมใครนะฮะแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาจู่โจมก่อนเพราะฉะนั้นนะฮะ ผมขอขอโทษด้วยนะครับ น้องแอนนาจ๋า
เฮ้ย งั้นแปลว่าปุยฝ้ายกับโอลี่ผ่านเข้ารอบต่อไปเชิญค่ะ
อ้าวเดี๋ยวสาวสองสาวลงเลยครับ
มีอะไรจะบอกไหมคำสุดท้าย
ไม่เป็นไรค่ะหนูไม่สวยแต่หนูซื้อกินค่ะ
เออ
เธอไม่ธรรมดานะวันนี้เธอ colorful นะ สวยมากเลยนี่คือเราแต่งเป็นอะไรคะเนี่ย
แต่งเป็นแดนเซอร์ค่ะ
อ๋อเราเป็นแดนเซอร์
แดนเซอร์ค่ะ
แล้วเราเลือกใครล่ะ
เลือกพี่ตอบอะค่ะ
ทำไมถึงเลือกพี่ตอบคะ
ชอบความแน่น แล้วแบบอุ้ยขนลุก
เอาฝากอะไรถึงพี่ตอบหน่อยละกันค่ะที่เขาไม่เลือกคนสวยอย่างเราค่ะ
ถึงหนูไม่สวย พี่ไม่เลือกหนู หนูซื้อกินได้ค่ะ แยก
อ่ะทีมคุณเลยดีกว่าคุณแตงโม
แต่ของแตงโมเห็นเขาบอกว่า ซีเกมกลับบ้านไปแล้วตุ๊กตากลับบ้านไปแล้ว
เหลือสมายคนเดียว
เหลือสมายคนเดียว
เออ เอาอย่างนั้นเราจะอยู่ทำไมอ่ะ ก็ไปสิเอากลับสิ
จบแล้ว
จบแล้ว
ไปเดทเลยใช่ไหม
กลับดิ
พี่คิดล้อเล่นมีครบทุกคนแล้วแต่เดี๋ยวสุดท้ายก็เหลือสมายคนเดียวนั่นแหละ ขอเชิญซีเกมสมายและตุ๊กติ๊กค่ะ
เออแตงโมครับว่ามา
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าชอบคนพูดเยอะนิดนึงนะฮะ ขอโทษซีเกมมากๆเลยครับ
โอ้
หยุดความสัมพันธ์กับซีเกมก่อนนะสองสาวลงครับวิธีการเลือกคนที่อยู่แล้วไปของคุณมันเป็นยังไงแตงโมทำไมถึงอยู่ความสัมพันธ์กับซีเกม
จริงๆแล้วต้องบอกว่าน้องซีเกมอาจจะพูดพูดน้อยนิดนึงอะชอบชอบคนพูดเยอะๆนะมาแข่งกันพูดดีได้ทันกันนะ
ถึงพี่แตงโมจะบอกว่าซีพูดไม่เก่งแต่ถ้าได้ลองแล้วจะรักหมดใจนะคะ
สวยด้วย
แต่เชิญครับ
ขอบคุณค่ะน้องซีเกม
สาวสวยนางแบบคนนี้นะคะมาในลุคแบบพาสเทลเลยสวยหน้าคมมากๆเลยอะน้องซีเกมแล้วเราเลือกใครคะ
เลือกพี่แตงโมค่ะ
ทำไมถึงเลือกพี่แตงโม
ดูพี่เขาพูดเก่ง
ฝากอะไรถึงพี่แตงโมหน่อยค่ะ
ถึงซีจะพูดไม่เก่งนะคะ แต่ซีก็รักหมดใจค่ะ
สี่ choice ทีมละสองสาวละ
แล้วยังเก็บไว้หมดนะ
เตรียมคำถามไว้แล้วใช่ไหม
เออ
hardcore อีกสามหนุ่มคำถามเขาจะเป็นยังไงก็ต้องเดี๋ยวกลับมาดูกันช่วงหน้าครับ